โอเคครับ ต่อไปเป็นพี่โอม ชุดฟาสหรือ โปรเมดแท็กติคอลนะครับด้านหลังนี่นี่ โอเค พี่โอมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
stand by โอเค เวลา สิบจุดหกเก้า โอเค ไปดูเป้ากันนะครับ
เข้าหมดอ่ะ หัวสั่นนะครับ
กลิ่นดินปืนนี้ครับ
เป้านี่หัวสั่นเลยอะ
ที่ซ่อมเป้ามาด้วยครับ โอ้โห มีนะครับ
ดูซูม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ โอเค เดี๋ยวมาพบกับคนต่อไป